ใส่แล้วยีรูเห็ด ใส่แล้วยีรูเห็ด ใส่แล้วยีรูเห็ด
วันนี้มาตรงนี้เลยครับ บ้านเอกและโกนครับพี่น้องครับ พอดีเจอหมวกกันน็อกมาหน่วยนึงครับ รถยังไม่ได้เจิมที ไม่ได้เจิมทีหมวกกันน็อก ต้องเจิมตะกี้ ต้องให้คนที่เขาเรียกว่าระดับมืออาชีพครับพี่น้องครับ มาเจิมให้หมวกกันน็อกคนนี้นะครับพี่น้องครับ เราต้องให้คนนี้ครับ เจิมครับ นี่ขับรถเวียนอยู่ นอน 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 เล่ๆ คนนี้ครับ คนนี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ คนนี้ครับ นี่ ไม่ธรรมดาครับ ต้องให้คนนี้เจิมครับ ใครรู้ไหมครับพี่น้องครับ ต้องให้คนนี้เจิมหมวกกันน็อกให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ เอกและโกนครับพี่น้องครับ นี่ หรอย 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 ต้องให้คนนี้เจิมให้ <laughs> มาอีก มาอีก <laughs> ดี โอ้ย นี่ต้องให้คนนี้เจิมให้ครับพี่น้องครับ นี่ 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 โอ้ หรอย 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 นอน โอ้ย ปล่อยแบบซูเปอร์แมนเลยครับ เอ้ย นอน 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 มาเลย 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 เอ้ย เอก
ครับผม
เฮ้ย เจิมหมวกกันน็อกให้ทีดิ
โอ้ ได้
พอดีเจอหมวกกันน็อกมาหน่วยหนึ่ง ไม่ได้แลกที
โอ้ เห็นว่าได้รถใหม่มาคัน
มัน
โอ้
วายป่ารถมาถึงแบบหมดมัน <laughs> รถหมดมัน นี่ว่าให้เจิมหมวกกันน็อกให้ทีนะแบบ นี่ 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 ให้เจิมหมวกกันน็อกให้ที
นกขี้มิ้นเหลืองอ่อนนอนใต้ต้นแต พอหญิงแบะชายข่มชมรังไข่
โอ้ หรอย หรอยแล้ว ยกล้อแล้วทีนี้
ใส่แล้วยีรูเห็ด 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 ใส่แล้วให้ได้ยีรูเห็ด
โอ้ นี่ เนี่ยกลางไงนะ กลางไงนี่
ยีรูเห็ด ยีรูเห็ด
อ๋อ หรอย
พอได้รูเห็ดใหญ่ๆ รูเห็ดใหญ่ๆ
<laughs> คิดผิดมาว่ากู
รถนำไปกินเห็ดผัดผี
โอ้
ใส่หมวกกันน็อกไปให้ดูดี ให้ได้ยีรูเห็ด เอา
ได้เลยเหรอ
เออ
อ๋อ ผ่านลาว ผ่านลาว
จัดจริง จัดจริง
เอา จัดไปเลย
ของแท้ ของแท้
ของแท้
ไป
ฟิวฟิว โอ้ย เอกและโกน หรอยนัด หรอยนัด เลยเราไปหลังฟิวเลยครับ หรอย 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 น้อย น้อยไปไหนเลยอะ ปอนไปไหนแล้ว <laughs> จูนแล้ว ปอนไปวัดแล้วนะ <laughs> น้อยออกมาแล้ว มาแล้ว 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 โอ้ หรอย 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 นี่ หรอย หรอย หรอย
ไหนมา ไหนมา
อ๋อ น้อยอะ
ไหนมา
ไหนมาฮะ <laughs> โอ้ย ไหนมา ไหนอีก ไหนอีก โอ้ย ขอบใจเอกและโกนมากครับ ช่วยเจิมมาครับ ขอบคุณครับ